สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะคลิปนี้ของเสือพาไปนะพามาอัปเดตกระแสลุงพลป้าแต๋นในสื่อโซเชียลนะครับผมนะฮะ เมื่อวานนี้นะหลายท่านคงจะเห็นในคลิปในข่าวแล้วนะครับผมว่ามีการสัมภาษณ์ลุงพลป้าแต๋นนะฮะออกช่อง 8 จากกระแส แบรนด์สินค้าแบรนด์หนึ่งนะฮะที่กลับมาได้รับ นะการพูดถึงนะฮะ เนื่องจากว่าทางเจ้าของสินค้าหรือว่าทางเจ้าของแบรนด์นะฮะคือคุณจ๊ะโอนั้นกำลังเป็นที่พูดถึงในสื่อโซเชียลนะฮะสื่อข่าวต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะครับ เกี่ยวกับนะความสัมพันธ์จุดๆๆนะฮะกับ ศิลปินที่ชื่อ จุดๆๆท่านหนึ่งนั่นเองนะครับผมนะฮะเราก็ไม่ขอเอ่ยนามนะครับผมนะ เราจะพูดถึงกรณีแค่ นะลุงกับป้านั้นนะกลับมาเป็นที่รู้จักหรือว่าพูดถึงในสื่อโซเชียลนั่นเองนะครับผมนี่นะฮะมาดูนี่นะโอ้โห ป๊าดนึกว่าโอป้าที่ไหนนะทุกคนดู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 โอ้โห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 นี่นะครับผมเป็นไงล่ะนะลุงป้าของเรานะฮะ นะเยอะมากเลยนะทุกคนนะฮะหลายช่อง TikTok นะเอามา rerun เอามา repost เอามาลงให้ดูใหม่นะฮะ โอ้นี่นะฮะปั๊บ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  นี่นะฮะทุกคน เป็นไงเป็นไงเป็นไงนะฮะหลายท่านคงจะจำได้เนาะนะครับผมเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะที่ลุงกับป้านั้น นะเคยเป็นพรีเซนเตอร์นะไปถ่ายงานให้กับเนื้อสินโอ้ลืมเห็นตุ้มหูนะฮะมีการใส่ตุ้มหูด้วย นะฮะ ใน TikTok นี่เยอะมากเลยนะทุกคนนะฮะมีคนเอามาลงใหม่นะฮะทุกคน นะ เขาเอามาลงใหม่เพราะอะไรรู้ไหมฮะ มันเป็นการเปิดการมองเห็นให้กับช่องของเขานั่นเองนะครับผม นะเราต้องยอมรับว่าลุงกับป้าเนี่ยนะฮะ เมื่อไหร่ที่ออกสื่อนะฮะก็จะมีคนดูเยอะนะครับผมกดไลค์กดแชร์คนเข้าไปคอมเมนต์พูดถึงนะฮะจะว่า นะในแง่ไหนประเด็นไหนก็แล้วแต่ที่แน่ๆคือมันเป็นการได้พื้นที่สื่อโดยที่ไม่ต้องลงทุนนะทุกคน นะได้มาแบบฟรีๆนะครับ นี่นะเห็นไหมนะหลายช่อง TikTok นะฮะ เยอะมากจริงๆนะครับ เยอะถึงขนาดที่ว่าไอซ์สารวัตรต้องโทรมาสัมภาษณ์นั่นเองเนาะนะครับผมโอ้รูปนี้รักมากเลยนะทุกคน โอ้ เยอะจริงๆนะฮะช่อง TikTok นี่นะฮะคนเอาไปลงกันแบบโอ้ล้นหลามเลยนะฮะ โอ้นี่นะฮะเฉพาะช่องนี้ช่องเดียวคนกดไลค์ 9,700 นะทุกคน แต่ต้องยอมรับนะว่าทาง นะครับคุณเจ้าโอเนี่ยเขา เรียกว่าอะไรเขานำเสนอลุงกับป้าออกมาได้น่ารักนะฮะสวยงามแล้วก็ ดูทั้งการแต่งหน้า นะการทำผมนะ การแต่งกายนะทุกอย่างมีความ เหมาะสมนะแล้วก็ลงตัวมากเลยเนาะนะครับผมนะ ตอนนั้นนะพวกเรา FC พอตอก็ดูไปกรี๊ดกราดกันไปนะฮะ หลายคนก็สั่งซื้อสินค้าของเขามาลองใช้ด้วยเพื่ออยากจะให้เขาได้ขายดีๆนะพี่เสือทราบว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะเขาทะลุยอดขายไม่รู้กี่ล้านนะครับ แล้วเขาก็เชิญลุงกับป้านะฮะไปร่วมงานด้วยนะฮะแต่ พี่เสือเข้าไปดูในข่าวแล้วลุงกับป้าบอกว่าไม่ได้ไปร่วมงานนะครับผมเพราะว่า ไม่สะดวกไปเนาะนะครับผมนะก็เท่ากับว่าวันนั้นนะก็ถ่ายงานจบนะภายในวันเดียวนะครับผม เดี๋ยวไปดูนะฮะ เบื้องหลังนะฮะของการโทรมาสัมภาษณ์ของไอซ์สารวัตรนะฮะที่โทรมาสัมภาษณ์ลุงกับป้าที่ทุ่งนาลุงพลเมื่อวานนี้เนาะนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะให้ดูสักนิดหนึ่งก่อนที่จะตัดเข้าไปที่ นะข่าวช่อง 8นะครับผม
ใส่ไงเพิ่นแท้
เมื่อวานนี้นะฮะที่โคกหนองนานะครับผมคนโทรมาหาลุงกับป้านั่นก็คือน้องไอซ์นั่นเองนะฮะ
มันละอุ๊บอิบอุ๊บอิบกันอยู่สองคน
นะฮะบทสัมภาษณ์นะฮะจะเห็นว่าจะมีการตัดเสียงออกนะเพื่อ ไม่ลงก่อนนะฮะ ทางช่องทีวีเนาะนะครับผมนี่ตามที่เราได้เห็นนี่นะครับผม นะอ่ะทีนี้เราก็ไปดูนะเหตุการณ์ จริงนะฮะในการตัดต่อออกอากาศทางช่องทีวีแล้วนะครับผมนั่นก็คือช่อง 8นะครับทุกคน
บอกว่าผลิตภัณฑ์ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าค่ะจนกระทั่งปี 2561 เก็บเงินได้ 5 ล้านเลยเขาบอกอย่างนี้
โอ้โหนี่เป็น CEO ประวัติ
เห็นไหมคะ
CEO สาวคนเก่ง
ค่ะ
นี่นะฮะขณะเดียวกันยังมีภาพที่เธอเขาเรียกอะไรเอาเงินที่เธอหามาได้
ใช่ค่ะ
จากการขายครีม
ค่ะ
เชื่อไหม วันนี้ลุงพลกับป้าแตน คุณผู้ชมอาจจะงงเอ๊ะวันนี้เราเล่าประวัติ CEO คนเก่งก็ถือว่าเราต้องชมไงผู้หญิงเก่งถูกไหมขณะเดียวกันเดี๋ยวช่วยเปิดภาพนิ่งของลุงพลกับป้าแตนหน่อยคุณผู้ชมอาจจะสงสัยแล้วไปเกี่ยวยังไงเนาะกับ
ค่ะ ค่ะ
CEO คนเก่งจำเขาได้ไหมฮะ
ขาย
ลุงพลกับป้าแตนเอ้าน้องเจ้าโอ๋
เจ้าของผลิตภัณฑ์ค่ะ
ปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะวันนี้ เราก็ถามบอกลุงพลเนี่ยไปช่วยรับงานให้กับน้องเจ้าโอ๋ด้วยเหรอนี่ป้าแตนใช่ไหม
ใช่ป้าแตนค่ะสวยเชีย
นี่ ปรากฏว่าวันนี้เราก็ได้มีโอกาสพูดคุยนะฮะกับลุงพลกับป้าแตน
ค่ะ
บอกว่าลุงพลกับป้าแตนทำไมได้มีการไปร่วมงานกับ CEO สาวคนเก่งลุงพลเองก็บอกว่าเอาจริงสมัยเนี่ยไอ้ที่ลุงถ่ายภาพเนี่ย
ค่ะ
คือจริงๆแล้วมัน 2-3 ปีก่อนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
น้องเจ้าโอเป็นคนน่ารักแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยน้องเจ้าโอติดต่อมาเป็นซีเก่ง
ค่ะ ลักษณะคือทางลุงพลเนี่ยได้รับเชิญให้ไปเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ซึ่งตอนนั้นลุงพลกับป้าแตนก็บอกว่าเท่าที่สัมผัสเจ้าโอเนี่ยเป็นคนน่ารักดี ไม่ได้ดูมีท่าทีอะไร ร่วมงานในระยะสั้นๆ เรียกว่าเป็นคนน่ารัก สวยรวยและเก่ง แต่เป็นคนบ้านๆพูดจาดีค่ะ
นี่ แล้วก็น้องเป็นคนสุภาพใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ลุงพลกับป้าแตนเนี่ยยังบอกกับเราด้วยเนี่ยนะครับบอกว่าเอาจริงๆคือได้ถ่ายงานร่วมกับน้องเจ้าโอถ่าย2 วันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
และหลังจากนั้นก็ได้ทราบว่าน้องเจ้าโอเนี่ยเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์แบรนด์เนี่ยนะฮะเอาเป็นว่าก็ถือว่าเห็นเขาเติบโตลุงก็จำน้องเจ้าโอได้
ค่ะ
ครั้งเดียว
ก็ถ้าไม่นับรวมกับตอนที่จดสัญญานะก็มีวันนั้นทั้งวัน
อืม
ที่เราร่วมงานกัน
แต่จริงเขานัดให้ไปอีกวันหนึ่งแต่เราไม่ได้ไป
อืม
ก็จะมีงานที่เขา เรียกว่า ฉลองยอดขายอะไรนี่แหละแต่เราไม่ได้เข้าไปร่วมงาน
ก็แค่นั้น
หลังจากนั้นก็ไม่มีเพราะว่าเราก็ได้พูดคุยเรื่องสัญญาแล้วก็การลงคลิปต่างๆในช่องทางของเขา
อืม
หลังจากนั้นลุงกับป้าก็ไม่ได้ติดต่อกันเลย
ตอนแรกเข้ามาก็น่ารักดีเพราะว่าเขาสวยไง
อืม
แต่เราแบบบ้านๆไงใช่ไหมล่ะเราก็เห็นคนสวยแล้วก็เขาก็สวย
อืม
แล้วก็คุยดีพูดหวาน
อืม
ก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่าแบบว่าเขา เป็นอะไรนะเป็นเจ้าของแบรนด์ใช่ไหม
อืม
ใช่
พอเห็นข่าวเขาแล้วเป็นไงบ้างครับ
ลุงอะเห็นไหมอะลุงไม่เห็นเลย
ยังไม่ได้เห็นเลยครับ
อ๋อก็เลื่อนตาม TikTok นี่ใช่ไหมฮะ
แต่ป้าเห็นติ๊กต็อกป้า TikTok ป้าดูไงป้าก็เห็น
จำเขาได้ไหมวันนี้ที่เห็นนะจำเขาได้ไหมว่ายังเป็นคนเดิมอยู่ไหม
แต่ตอนแรกคุ้นๆแต่ว่า
อืม
ตอนแรกเราก็ดูข่าวเนาะแล้วก็รู้สึก
เพราะฉะนั้นก็คือเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอันนี้เป็นมุมที่ชื่นชมในส่วนของจ้าโออ่ะกลับมาตรงนี้ฮะกลับมานี่เห็นไหมฮะ
ค่ะ
โอเคนะทุกคนนะฮะ
เมื่อกี้มีท่าย่อด้วยใช่ไหมทีมงาน
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าอัปเดตนะฮะกระแสลุงพลป้าแตนในสื่อโซเชียลให้ทราบกัน
ไหนเปิดดิเพิ่งเห็นเมื่อกี้ท่าที่เขา อะไรนะลุกนั่งอ่ะไหนเปิดหน่อยดิ
ค่ะ
นะครับว่าตอนนี้นะครับ
เปิดขึ้นมาหน่อยเปิดขึ้นมาเลยเปิดทันไหมนี่ฮะ
ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะลุงป้าของเรานะสำหรับคลิปนี้ของเสือพาไปก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
เจาะจอขึ้นมา เจาะขึ้นมาเจาะจอขึ้นมา เจาะจอมาสิฮะอย่างรวดเร็ว
อย่าลืมนะฮันนี่โซฟฮันนี่โซฟนะฮะ
อ้าวไม่ใช่
สบู่ลุงพลป้าแตนต้องฮันนี่โซฟนะฮะ
สวยเหมือนเขา
อ๋อ ต้องลงเลยเหรอคะ ต้องลงเลยอย่างเงี้ยเหรอ
0927947526 นะครับผม
อ้าว
ถอด